สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะ เจี๊ยบสิเฮ็ดไออาหารให้ลูกกิน เจี๊ยบสิเฮ็ดกุ้งอ่าอบชีสค่ะ แล้วก็กุ้งย่างเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวสิเอิ้นลูกมากินนำเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเจี๊ยบเตรียมไว้แล้วค่ะ เจี๊ยบเตรียมไว้แล้วค่ะเนี่ย กุ้งอบเด้อค่ะเด้อเอ้ยกุ้งอบชีสค่ะ วิธีการเฮ็ดเดี๋ยวใส่ขิงนำอืม เตรียมค่ะ เตรียม ใส่ขิงนะลูกไส้กับมาขิง ใส่ชีสนะคะเนาะแค่นั้นแหละค่ะให้มันนุ่มๆนะคะ เนี่ยชีสค่ะ ชีสซื้อมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เอามาโรยเลยค่ะบ่ต้องใส่อีหยังด้วยค่ะ ใส่แค่ ชีสซื่อๆค่ะ เอามาเฮ็ดเอ่ออีหยังก็แซ่บค่ะชีสแต่ว่าเจี๊ยบบ่กินด้วยค่ะ <laughs> เฮ็ดให้ลูกชายซื่อๆค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ชีสนี่มันจะมีความเค็มอยู่ในตัวเนาะ กัน เอาโรยเลยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ กินเข้าไปได้ร่างกายจะได้แข็งแรง นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาไป อบนะคะสองนาทีค่ะ ก็เดี๋ยวเชิญมากินกันนะคะก็สวัสดี
อืม
เพื่อน เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนพี่น้องทั่วไทยทั่วโลกนะจ๊ะ
ครับ
ลูกชายเดี๋ยวมากินกันวันนี้ค่ะ มากินด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนลูก
สวัสดี สวัสดีครับ
ค่ะมากินกันเลยค่ะ
โจ๊ะข้าวเหนียว
มีสตอด้วยวันนี้มีสตอด้วยแต่แม่ขี้เกียจแกะให้แจ๊กแจ๊กแกะเอาเองนะถ้าแจ๊กแกะเอาลูกอ่ะ
ไม่เป็นไร อืม
ไม่ให้
ครับ
เดี๋ยวแม่จะเอาปากแกะเอา ข้าวเหนียวมานิดนึง ข้าวเหนียวอุ่น ข้าวเหนียวหวาน ต้นตับกันลูก แม่ทำรอแจ๊กอ่ะ
ครับ กุ้ง อบชีส
อืมกุ้งอบชีส กุ้งย่างลูกชิ้นย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เฮ็ดเองด้วยค่ะเด้อ เฮ็ดเองกินเองจ้ะแซ่บ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มไปเลย
อืม
อืมอืม
ใส่ขิงด้วยนะครับ
อืม แม่รู้ว่าหนูชอบ
เดี๋ยว
ขอกินมือเลยค่ะเด้อ มันข้าวเหนียว
ครับ จิ้มซีฟู้ด
อืม อืม เกะแกะ <laughs> กินเปลือกมันก็ได้ อืมแบบ อร่อยไหมลูก
อืมอืม
อืมเหนียวร้อน
เดี๋ยวร้อนๆเลย อืม ส้มตำ
อืม ส้มตำปลาร้า
อืม
ไม่มีปู ปูดองหมด อืม อยู่ต่างประเทศสบายลูก
ครับ สบาย แต่ช่วงนี้ฝนตกฝนตกเยอะ
อืม ช่วงนี้เนาะ พริกหวาน เมื่อวานเท่าไหร่ดอกเผ็ดนิดๆ อืมสตอลูกชายเอามา
อืม
ท่านได้เบิด
อืม
อืม นะ ไม่เป็นไรลูก
กุ้งอร่อย
อร่อยไหม กุ้งอบชีส
กุ้งตัวใหญ่ๆเว้ย
อืม อืม
นี่
มันชอบ แต่มันขึ้นใส่กินอร่อยอร่อย
กินไปเลย
อืม กินไปเลย น้ำจิ้มที่ฟูดเฮ็ดเอง เรียบร้อยแช่ตู้เย็นไว้ด้วยค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์กินได้ อืม ข้าวเที่ยงค่ะ กินข้าวมื้อเที่ยงแล้วเนาะ
อ๋อ อ่า
คุยน้ำจิ้มได้ไร
กุ้ง
ทำเงี้ยอร่อยไหมลูก
อร่อย โอเค
อืม สวีเดนช่วงนี้ หน้าฝน หน้าฝนหน้าร้อนทำกันตัวช่วงนี้ ผักกาดย่างอ่างอย่างหลายค่ะ เต็มพื้นที่หมดเลย <laughs>
อืม
กระเทียมปลา โอ้ยกินได้หลายอย่างจากผักสวีเดนอันนี้ไปซื้อมาได้ค่ะ
เย็น
ซื้อกับมีแต่มันกับบ่แพงเนาะช่วงนี้เนาะผักบ่แพง ไม่แพงนะลูกเนาะ
ครับ อืม อ่า
<laughs>
สุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายแล้วอืม น้ำจิ้มใส่เยอะๆลูก เดี๋ยวแม่เอาน้ำจิ้มใส่ให้เยอะๆ
โอ้โห
อืมกินไปเลย
อืม
อืม กุ้ง ย่าง กุ้งก่อไฟ อากาศดีวันนี้ กวางบ้านอยู่ในป่า บ้านเจี๊ยบอยู่ในป่า มีกวางอะไรวิ่งมาตามธรรมชาติสีขาวก็มีนะลูกเนาะ
อืม
อืม อืม ไม่ไหวแล้วแม่
อืมเหมือนกัน อิ่มเลย หมดพอดีแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อืม ไม่เห็นจะกึก
อืม
อิ่มสุดท้าย นี่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ข้าวกล้อง กินก่อนเร็วลงใจลงขา
อืม ปิดไป
ดื่มน้ำลูก จะได้ลา เพื่อนๆ ว้าว
อืม
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
อืม
เจี๊ยบสวีเดนกินเพลิน เจี๊ยบก็ดูคลิปใครก็ให้กำลังใจ แลกเปลี่ยนกันนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ กับลูกชายที่น่ารักของคุณแม่
ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจี๊ยบก็ขอจบไปแค่นี้ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกคนทั่วไทยทั่วโลกนะคะ
ครับ
นะคะ
ครับ
เจี๊ยบรักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ